สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการทำนายดวงชะตาช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ประจำปีพุทธศักราช 2563 ของชาวราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ดวงเดือนตุลาคม การติดต่อเจรจาซื้อขาย เป็นตัวแทนนายหน้า โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องดีครับ และหากจะนำเสนอความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการเขียน การพูดก็ควรชัดเจน ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมคลุมเครือถึงจะมีโอกาสสำเร็จได้อย่างที่ใจหวังครับ สำหรับมนุษย์เงินเดือนอยู่ในระยะผู้ใหญ่เมตตาจะขออะไรก็มีโอกาสมากขึ้น ด้านความรัก หากหัวใจแบ่งเป็นสองใจ ก็ควรระมัดระวังการใช้สื่อรักออนไลน์ เพราะมีเกณฑ์สูงที่จะถูกจับได้นะครับ อาจทำให้ทะเลาะวิวาทจนถึงขั้นแตกหักทั้งสองคนได้ ดวงเดือนพฤศจิกายน อาจมีลาภผลมากขึ้นจากสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว หรือได้กำไรดอกเบี้ยจากการลงทุน ด้านการงาน หากรู้สึกว่ามีอคติลำเอียงกับลูกน้องพนักงานที่อาจเกิดขึ้นกับเจ้าของกิจการ ผู้บริหาร ในระยะนี้ก็ควรระมัดระวังอดทนอดกลั้นที่จะแสดงออก เพราะอาจถูกต่อต้านจนทำให้การงานยุ่งยากเสียหายได้ครับ หากเป็นมนุษย์เงินเดือนก็อาจถูกพิจารณาให้ออกจากงานหรือโยกย้ายเปลี่ยนหน้าที่ไปเลยได้ ด้านความรักหากเดินทางไกลก็อาจทำให้พบรักเจอเนื้อคู่ที่มีแนวโน้มเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา สำหรับคนมีคู่ครองอยู่แล้วสัมพันธ์รักที่ราบรื่นก็มีโอกาสได้รับของขวัญถูกใจจากเขาหรือเธอครับ ดวงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีที่ควรให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่นมากกว่าตัวเองนะครับ ถึงจะทำให้งาน เงินความรักราบรื่นซึ่งหากมีปัญหาก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ยั้งสติสักนิดหากคิดจะเสริมความงามหรือกินอาหารเสริมใดๆ เพราะมีเกณฑ์สูงที่จะหลงคารมทำให้สูญเสียเงินโดยไม่จำเป็นได้ครับ ด้านความรัก หากเริ่มติดต่อสัมพันธ์กับคนต่างชาติ ควรพิจารณาให้รอบคอบเพราะมีเกณฑ์ว่าจะถูกหลอกลวงเพื่อหวังลาภผลประโยชน์ได้ครับ ติดตามคลิปการทำนาย ดวงชะตาใหม่ๆ ได้ทางช่อง Star hora payakorn แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ